แสงเทียนลากจูงท่านผู้ชม ถึงเรือโป๊ะเบา สามเรือโป๊ะ เรือโป๊ะใส่น้ำนะ ตรงนี้ใส่น้ำกันเป็นแถวน้ำเจ้าพระยา ปล่อยเพิ่มขึ้นนะคะ เจ้าพระยาปล่อยน้ำเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเลยต้องไปลอดใต้สะพาน เรือวิ่งหน้ามุ่งเข้ากรุงเทพนะคะท่านผู้ชม จะไปเอาสินค้าที่ทะเลต้องผ่านกรุงเทพก่อน <laughs> บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เลยสามแยกน้ำมนต์ เลยมาแล้วนุ่นสามแยกน้ำมนต์เรือตรงท้ายอยู่นะ เรือตรงท้ายสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ แสงเทียนลากจูงเรือเขาสีสวยๆหวานๆเครื่องนุ่มๆ นี่ค่ะ ใส่น้ำ ใส่น้ำปริมาณเท่าไหนชาวเรือเขาจะแจ้งมาทางเรือโป๊ะนะคะ ว่าตอนนี้น้ำอยู่ที่ระดับเท่าไหร่เขาก็มีการเช็คระดับน้ำนะคะ ที่ใต้สะพานว่า น้ำสูงเท่าไหร่เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำอยู่ที่ระดับกี่ลูกบาศก์เมตรต้องเช็คระดับน้ำด้วยนะคะ เดินเรือ เชือกมันเส้นใหญ่แล้วก็หนักนะช่วยกันสาว <laughs> สาวเชือกค่ะ แสงเทียนลากจูงนัมเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เรือตรงท้าย ก่อนจะถึงกรุงเทพต้องผ่านปทุมธานีก่อน ผ่านปทุมธานี ผ่านนนทบุรี ไปกรุงเทพ ออกสมุทรปราการถึงจะไป เกาะสีชังไปเอาสินค้าที่ ละแวกเกาะสีชังนะคะ เรือทะเลจะมาจอดแถวๆนั้น เอาสินค้าลงเรือโป๊ะ น้ำแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชม น้ำแดงน้ำขุ่นนะคะ น้ำทางเหนือลง บรรยากาศท้ายวัดนะคะท้ายวัดพนัญเชิง เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ตรงนี้ตรงไหนนะ ท้ายวัดพนัญเชิงค่ะ เรือวิ่งตามกระแสน้ำ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ